เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชร แถมยังมีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย
Gameplay ที่ทุกคนจะได้ดูต่อจากนี้เนี่ยเป็น gameplay จากมุมกล้องของช่องจันน่านะฮะ โดยคุณจันน่าเนี่ยเป็นคนที่มีนิกะบูตันนะผมโอ้โหโคตรสุดเลยนะฮะ และผมเนี่ยบังเอิญไปกดเจอเขานั่นเองผมเลยขอ gameplay นี้มานะทุกคนเนี่ยสามารถติดตามคุณจันน่าได้นะผมเขาเป็นยูทูบเบอร์ต่างชาตินะ แล้วก็เขาก็ลงคลิปนิกะบูตันไปแล้วนะผมก็ลองแวะไปดูกันได้นะผมโอเค ตอนที่ผมเจอเขาจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันดีกว่านะฮะ let's go โอเค มาครับ อันนี้เป็นมุมกล้องของจันน่านะผมนี่ฮะเป็นไงนิกะบูตันนะผมโอ้โห สุดยอด โคตรสุดนี่ อันนี้ผมเองนะผมนี่ไงเพิ่งได้ เอ็ม วี พี มาด้วยนะฮะ นิกะเวลแปดสิบกว่าเองนะผมมามาเจอกันหน่อยนะผมแต่เสียดายที่ผมผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะฮะแต่ว่าจันน่าเนี่ยอัดไว้นั่นเองนะผม โอเค ผมจันน่าเริ่มมาด้วยการดึงธงแรกก่อนเลยนะผม ฝั่งผมก็นู่นฮะ <laughs> นิกะนะตัวที่กำลังวิ่งมา <laughs> โอเคผมเหมือนว่าจะมาเติมเกรดธงสองอยู่นะฮะ จันน่าก็ยังอยู่ธงแรกอยู่ โอเค มาธงที่สองแล้วนะผมนี่ไง ผมมาละว่าแล้วข้างล่างโอ้โห จะน่ารอดูสถานการณ์อยู่นะผม แต่ว่าฝั่งผมมาได้ธงกลางไปนะฮะแล้วก็นี่เราหมัดคนยักษ์นี่โดยผมเองโอ้โหเรียบร้อย ฝั่งนู้นหนักเลยอือหือ อุ้ย แต่หน้าสายฟ้าใส่ผมนะ เนี่ยเนี่ยผมผมมาแล้วผมมาแล้วเออ เออเนี่ยโดนกระแทกไป ผมเลือดครึ่งหลอดนะผม แต่ว่าโอ้โห โดนจะหน้า skill ใส่ดอกนี้นี่คือ ปังตายเลยฮะ อือนี่ผมกระแทกกลับมาได้นะผมเนี่ยเก็บไปหนึ่งด้วยนะฮะเก็บจินเบไป แต่หน้าสายฟ้ามาแต่ว่าโดนผมกระแทกออกมานะผม เลือดผมเต็มแล้วนะถ้าจะสังเกตดีๆนะผมโอ้โหตอนนี้จันหน้าใกล้ตายแล้วนะฮะโอ้โห โอเค perfect dodge สวยครับแต่ว่าโอ้เรียบร้อยเลยฮะช็อตนี้ผมพลาดนะผมไปเคาน์เตอร์แบบเคาน์เตอร์พลาดฮะจันหน้าเลยกระทืบได้นะผม มองเท่งเลย ตอนนี้จันหน้าก็คุมธงต่อนะฮะ ทีผมกำลังแย่เลยผมเสียธงกลางนี่แล้วเก็บไปสองนะผมจังหวะนี้โอ้โหนี่กาบูตัน เรียบร้อยผมแล้วฝั่งนู้นก็ได้ธงกลางไปนะ ผมก็เอานิกามาอีกหนึ่งรอบนะผม แต่ว่าฝั่งนั้นได้ธงกลางมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าฝั่งผมไปดึงธงบ้านได้นะ อืมสายฟ้าโดนไหมโดนด้วยนะไคโดโอ้โหแล้วโดนตีไปเกือบตายนะผม ตอนนี้ผมอยู่ไหนวะเนี่ย อือหือ ไม่เข้าเลยเลือดสองหมื่นห้า โอเค จะน่าจะไปอ่าอ้าวโดนไคโดดึงธงไปแล้วผมก็กระทืบไปโอ้โห เหมือนจะโดนนะผมแต่ว่าไม่ตายฮะอืมแต่โดนสายฟ้าไปอยู่ดีนะผม จะน่าดึงธงกลับมาได้นะผมผมก็ยังอยู่ธงกลางเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ได้ธงกลางแล้วคุมยาวเลยนะผม เคาน์เตอร์แต่หน้าเคาน์เตอร์มาอือหือโดนบิ๊กมัม skill ใส่ครับ พาผมติด boost แล้วครับผมแล้วก็ได้สามธงไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ได้เหมือนจะสายฟ้าใส่โซโลแต่เหมือนจะไม่โดนผมแต่ว่ากระทืบไปโดนไปหมื่นสี่แต่ว่าโอ้โหโดนโซโลปาดไปฮะแม่ลูฟี่บูตันก็ยังแพ้โซโลอยู่ดีผมอยู่ที่จังหวะล้วนๆเลยนะผมและตานี้เนี่ยก็จบด้วยการที่ผมเนี่ยชนะไปนั่นเองนะผมโอ้โห สุดยอดเลยผมโคตรมันเลยนะฮะก็ไม่ต้องห่วงนะผมก็อาจจะยังไม่จุใจเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าคลิปต่อไปเนี่ยจุใจแน่นอนนะผมเพราะว่าผมมี gameplay นิกาบูตันของจันน่านะผมเดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อมกันแล้วกันผมในคลิปต่อไปนะก็อย่าลืมไปกดติดตามจันน่าด้วยนะผมเขาก็ลงเกี่ยวกับลูฟี่นิกาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะผมก็ลองแวะไปดูกันได้นะผมโอเควันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ผมใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะวันนี้ขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ